สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมห้องที่คอนโดพราวพอสโต้พระราม2นะครับผม ห้องนี้จะอยู่ชั้น 5 นะครับผมเป็นห้อง type สตูดิโอขนาดห้อง 21 ตารางเมตรครับ ห้องเนี่ยคือเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยเข้ามาซ้ายมือนะครับจะเจอกับโซนซิงค์ล้างจานนะครับจะมี ตู้เก็บของเล็กๆแล้วก็มีชั้นวางของด้านบนติดตั้งให้ด้วยแล้วก็มีตัวตู้เย็นนะครับตู้เย็น1เครื่องให้ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูกันเนาะแล้วก็มีทีวีครับ ชั้นวางทีวีแล้วก็ชั้นวางของด้านบนก็จะมีแอร์ให้1เครื่อง 12,000 BTU นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะกลางกับโซฟาอยู่ข้างหลังที่นอนเลย ที่นอนเนี่ยจะเป็นที่นอนไซส์5ฟุตนะครับผมพร้อมฟูกนอนค่อนข้างดีเลย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับผม วิวด้านนอกโครงการเนี่ยค่อนข้างแบบ สวยสบายตาเลยครับผม ห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มาแล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่องนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกว่า ประตูบานเล็กตรงนี้เนาะออกไปตรงระเบียงได้ <coughs> ระเบียงเราก็จะสามารถ ตากผ้าได้ครับผม <coughs> พาวพอสโต้พระราม2ขนาดห้อง 21 ตารางเมตรชั้น 5 นะครับปล่อยเช่าเดือนละ 5,500 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line นะครับที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณมากๆสวัสดีครับผม